ครับ พบกับผม วิมานดินฟาร์ม chanel เกษตรตามรอยพ่อนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ จะพามาเดินตลาดนะครับมาชมตลาด พบกับผมที่มีเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์ และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ครับเรา ได้มาเดิน ในโซนของตลาดเสื้อผ้าในอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ มาชมตลาดคลองถม ในยามเย็นๆครับบ่ายๆว่ามีอะไรบ้างครับ ตลาดตาม หัวเมือง รอบนอกของ เอ่อตัวจังหวัดนะครับ ก็จะมี ของขายปะปายไปครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นพวก อาหารสดนะครับ แต่พื้นตรงพื้นที่ตรงนี้จะเปิด เปิดเป็นแผงให้เช่านะครับ เปิดเป็นแผงให้เช่า ซึ่งมี สินค้ามาขายหลากหลายครับ หลากหลาย แต่วันนี้ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดแบกระดินว่า อาหารกินแบบพื้นบ้านนะครับเขามีอะไรกันบ้างครับ ขอติดตามชมนะครับ ครับเราได้มาอยู่ในโซนของ อาหารนะครับอาหาร ซึ่งมีร้านเล็กร้านใหญ่ปะปายไป เยอะแยะเลยครับ มีทั้งขนม ก็จะคล้ายๆกันกับเหมือนทั่วๆตลาดทั่วๆไปครับ แต่ที่เราจะดูเนี่ย อ้าว มาเจอ มาเจอ ไข่มดแดงครับมาเจอไข่มดแดง อ๋อครับผมครับ เดี๋ยวเราต้อง เดินดูก่อนฮะเดินดูก่อนสักรอบนึง มีอะไรถูกใจเราก็จะ ซื้อ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปครับ อันนี้พริกโอ้โหนี่พริกมาเป็นกิโลเลยมั้งครับเนี่ยยี่สิบบาทถือว่าถูกมากเลยนะครับ ถูกมากเลยถูกมากเลย ครับ ครับ โอ้โหกล้วยครับ กล้วยหอมทองหรือเปล่าไม่แน่ใจทำไมหวีใหญ่จัง ครับ อือหือ ไส้กรอก นี่มันไส้อะไรอะแม่ ไส้กรอกหมู
ไส้กรอก
ทำไมมันใหญ่จัง
ไข่มดแดงมั้ง
โอ้โหเรามาเจอ ไส้กรอก เกิดมาไม่เคยเห็นไส้อะไรมันใหญ่ขนาดนี้ ขายยังไงครับไส้กรอก ใหญ่สิบบาทโอ้ถูกครับถูก แล้วก็มี ไข่อะไรสักอย่างครับเนี่ย
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงอ๋อไข่มดแดงนะครับ มดแดงเห็นตัวเล็กๆก็มีไข่นะครับ ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทครับ
มาอะไรอะไร
ถุงละยี่สิบห้าบาทน้ำหนักประมาณขีดหนึ่งครับ
เนาะ
โลสองร้อยกว่าของหากินยากครับ
ไอ้เคยเราไปตรงนี้ด้วย
เอาอะไรดี เอาไส้กรอก เอาไส้กรอกไปย่างให้หลานหน่อย ดีไหม เอาจัดไป เอาสัก
เท่าไหร่นะสิบบาท
อืม เอาอันใหญ่เอาอันใหญ่
เอาอันใหญ่ สี่ชิ้น
อันใหญ่สี่ชิ้นนะครับ เรามีไกด์นำทาง แล้วก็มีไข่ด้วยครับ
ไม่เรื่องมงมาได้
ซื้อไปต้องไปกินเลยนะเนี่ย เอาไว้ ถ้าถ้าถ้าไม่สดมันไม่น่ากินนะแม่
นี่อะไร ลั่งให้
ต้องหาผักหวานหรือเปล่าแกงใส่ผักหวานหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยไปซื้อผักหวานตรงนู้น
อ่าตอนนี้เราได้ไข่มาแล้ว
โอ้ตรงนี้ผักหวานก็มีเลย
ครับก็สำหรับลูกค้าที่เดินทางมาถึงแล้วครับเรียนเชิญเลยนะครับอย่าลืมนะครับสวมแมสสวมผ้าปิดปากกัน
ผักหวานตอนนี้
ได้ไข่
เข้ามาด้วยนะสวมแมสสวมผ้าปิดปากกันเข้ามา
ผักหวาน
ผักหวานเข้ามาพี่บาทจ้ะ
ด้วยนะครับ ในคลองถมมันนอกของพวกเรา
ผักหวาน
นะครับด้วยความห่วงใยและก็เป็นห่วงมายังคุณลูกค้าทุกท่าน
อันนี้ผักหวานนี่หากินได้ทุกหน้าแล้วนะไม่ใช่เฉพาะหน้าแล้ง
กันอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
เข้าที่จุดคัดกรองเท่านั้นนะครับเข้าที่จุดคัดกรอง
มีขนม
นะแล้วก็สวมแมสสวมผ้าปิดปากกันอยู่ตลอดเวลาอย่าถอดแมสออกนะครับเพราะว่า
ลูกชุบ ชะอมมีขายหมดครับอาหาร
จะเกิดความเสี่ยง
แบกระดิน
มีความเสี่ยงเนื่องจากท่านกำลังอยู่ใสถานที่ที่มีผู้คนเยอะๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลมีผู้คนเดินทาง
โอ้ มีดักแด้ขายด้วยครับ มันไม่ใช่ดักแด้แล้วมันซูเปอร์ดักแด้แล้วมันใหญ่ขนาดนี้
นะเพราะฉะนั้นต้องมีความเสี่ยงเข้า
ดักแด้เกษตร
มาถึงตัวเราเราจะต้องปลอดภัยคือตัวเราเองนะฮะดูแลตัวเองให้เราสวมแมส
โอ้ลูกมอน ลูกมอนก็มีนะครับ ลูกหม่อนก็มี
สวมผ้าปิดปากกันอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะปลอดภัยมาล้างมือกันบ่อยๆนะครับพ่อค้าแม่ขายที่นี่เรามีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างทุกร้านทุกล็อกเลย
ลูกหม่อน เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง ยังเดินมาไม่ถึงทั่วตลาดเลยครับ
ทุกล็อกเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถกดใช้ได้นะครับกดใช้ได้ในของสมมันหม้อสองของเรา
แม่กินกุ้งเปล่า
อย่าลืมนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้สวมแมสนะฮะ
มาถึงก็
กรุณาหาแมสสวมใส่กันด้วยนะครับ
หาของมึนเมาก่อนเลยครับเนี่ย
ต้องสวมแมสกันอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทนะครับสำหรับวันนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รายเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
มาเลือกดูหมากก่อนเลยของมึนเมาก่อนเลย ทางโน้นก็ มาอุดหนุนรัฐบาลอีกแล้ว
อย่าประมาทกันในช่วงเทศกาลนี้นะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับต้องสวมแมสสวมผ้าปิดปากกันอยู่ตลอดเวลา
โอ้ ของกินมีเยอะครับของกินมีเยอะครับ ไส้ ไส้อั่วครับมีให้ชิมด้วยมีเปรี้ยวมีไม่เปรี้ยวครับ ครับ น่า น่าสนใจครับ ตลาดสด ใครมาก็อย่าลืมมาแวะนะครับตลาดสดเทศบาลบ้านกวดนะครับที่นี่ครับตลาดคลองถม มีของกินหลากหลายครับ ไม่ได้มีทุกวันนะครับ มีวันไหนบ้างนะ
มีเฉพาะวันจันทร์
ฮะ
มีวันจันทร์
เฉพาะวันจันทร์อ๋อเฉพาะวันจันทร์นะครับถ้าใครผ่านมา เอาใครยังไม่เคยเห็นปลาหมอยักษ์ครับมีปลาหมอยักษ์ มีปลาหมอยักษ์ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับขอบคุณ
เอาสักตัวดิ น่าจะเข้าท่าเนี่ย
วางด้วยอยู่นะ อันนี้
อันนี้ ปลาหมอยักษ์ อะไรนะครับ
ได้เนาะ
อ๋อนี่ห้าสิบอันนี้ร้อยยี่ เอาห้าสิบตัวหนึ่ง เอาห้าสิบตัวใหญ่ตัวหนึ่งพอ เพราะกับข้าวเรามีหลายอย่าง นี่ครับ อันนี้เป็นปลาหมอปลาหมอไทยเลยนะครับแต่ว่าเขาไปดัดแปลงพันธุกรรมให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มีตัวใหญ่ขึ้น ความเป็นมานี่
ผู้สาวเก่า
เขาจะ โหน่ากินครับน่ากิน นะครับมีแต่ big size ทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยปลาหมอ ปลาหมอ
น้ำเจ้า
ของกินเยอะครับ ซึ่ง โอ้น่าเดินครับตลาดเพลินเลยครับ ผลไม้ก็มีครับ ถือว่า ชนบทไม่ใช่ชนบทแล้วนะครับ เมืองอยู่รอบนอก ความเจริญ ไม่ได้แตกต่างจากในเมืองเลยนะครับ ของกินหลากหลายครับ มีหอยด้วย หอยเล็กไปหน่อย
อันนี้ถูกอันนี้ขวดเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
อืม ปลานิล เยอะเลยครับของกิน ชมดูทั่วๆครับ หลากหลายครับเดินเพลินเลยครับ แกงกับข้าวสำเร็จมีหมดครับ ฝรั่งกิมจูก็มีครับ โอ้ไม่น่าเชื่อฝรั่งกิมจูที่นี่ ขายพอๆกับในเมืองเลยครับ นี่โซนของหมักดอง ปลาร้า ปลาร้าตัวตัวอะไรก็มีครับ อืม
กิโลเท่าไหร่นะ กิโลห้าสิบเนี่ยที่นี่เรากิโล
โลกิโลละห้าสิบบาทครับพี่น้อง
เอานี่โลนึงจะมีปลาจอมไหม
ปลาจ่อมไม่มีปลาจ่อมขาดตลาดผลิตไม่ทันครับ ตอนนี้ ตอนนี้
กรัม กรัม
มีข้าวเม่าขายแล้วนะครับ
ปลาร้ามันหากินได้อยู่แต่
ข้าวข้าวยังไม่ได้ออกรวงแต่มีข้าวเม่าขายแล้วครับ
ด้านหน้าสำหรับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ครับผม
สี่มือรับประทานเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้สุภาพบุรุษสุภาพสตรี
ซูชิ
นะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับเลือกซื้อเลือกหากันได้อย่าลืมนะครับจะเจอกันยามเช่นนี้นะทุกวันวันจันทร์นะฮะทุกวันจันทร์กับของสมที่ของพวกเรานะฮะทุกวันจันทร์นั้นของกินของใช้ สถานที่แห่งนี้เลือกซื้อเลือกหาสินค้ากันได้เลยนะครับ กันสร้างโดมให้นักเรียนนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคณะครูอาจารย์โรงเรียน
มาถึง ไข่ล้างรังหรือว่าไข่ที่ฟักไม่ออกนะครับ
ละหานทรายนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องมาตรการการใช้เสียงที่นี่
เอาสองไม้จ้ะ
ต้องกราบประทานอภัยไปยังคณะครูอาจารย์ด้วยนะครับเนื่องจากว่าสถานที่ของเราเป็นสถานที่ส่วนบุคคลและที่สำคัญที่สุด
ก็ นะครับ
ตัวสองเลยดิ
นะฮะมีผลกระทบต่อการใช้เสียงเป็นอย่างสูง
ครับ
ทางทีมงานจึงนำเรียนทำความเข้าใจว่า
ก็
เราไม่สามารถที่จะให้ใช้เสียงได้เต็ม
ความจริงเขา
เต็มขนาด
เขาได้ตายไปในไข่เขาฟักไม่ออกครับแต่เป็นแหล่งโปรตีน
นะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนจะต้องปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนวิธีการ นะแจ้งประสานงานหรือแจ้งประชาสัมพันธ์แบบใหม่
สามารถนำมา มา มารับประทานได้มากินได้นะครับ
นะให้กับทางผู้คน เดี๋ยวทางทีมงานเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นต้องนำเรียนนะครับไปยังท่านคณะครูอาจารย์ช่วยปรับเปลี่ยนวิธี
เยอะเลยครับ
นะในการบอกบุญไปยังพี่น้องเราบอกบุญไปยังคุณลูกค้าทุกท่านนะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแต่สำหรับเรื่องการใช้เสียง
นอกจากนั้นก็จะมี ยังมาถึงโซน
ต้องกราบประทานอภัยเพราะว่าเสียงมีผลกระทบต่อการค้าขายเป็นอย่างสูงนะต้องกราบประทานอภัยด้วยนะหวังว่าจะได้ความร่วมมือนะทางทีมงานเราก็ยินดียินดีนะครับสำหรับการให้บริการสำหรับหน่วยงานราชการต่างๆ
เป็นผัก เป็นผักตั๊กแตน
โรงเรียนต่างๆสถานที่ศึกษาต่างๆทางทีมงานเรา
ทอดเหรอ
เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเด็กพัฒนาแหล่งชุมชนต่างๆอยู่แล้ว
อ๋อนี่ทอดทอดไม่เอา
นะไม่ว่าจะเป็น
พวก
ค่ายอาสาต่างๆหรือจะเป็นโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างทางทีมงานเราเป็นผู้สนับสนุน
เยอะครับเยอะ ใบมะกอก
นะที่ โด่งดังอยู่ในขณะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างนะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเพราะฉะนั้นนะครับต้องกราบประทานอภัยไปยังทีมงานของทางโรงเรียนด้วย
ใบมะกอกใบมะกอก ไม่แพงนะครับกุ้งแม่น้ำก็โลละสองร้อยกว่าบาท
เรามีความจำเป็นในการ
มันพอพอซื้อครับ
ใช้เสียงในขีดจำกัดเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการต่างๆนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่เดินทางมาถึงแล้ว
ไทยต้องช่วยไทยครับ
นะครับคุณลูกค้าที่เดินทางมาถึงแล้วก็นำเรียนนะวันนี้ทางโรงเรียนละหานทรายนะร่วมกับครูบาอาจารย์และก็คณะ
เศรษฐกิจจะได้ ส่วนด้านโน้นจะเป็นตลาดสดนะครับ
ได้มาทำการนะ
ด้านหน้าจะเปิดร้านให้เช่าครับ
พี่น้องเรา ขอบคุณพี่น้องเรานะครับ
แดง
ซื้อขายสินค้าในตลาดนัดคลองถมบ้านม่วงของเรานะเป็นการ
ครับ เรามาหยุดที่ เห็ด เห็ดกระด้าง ใช่ไหมน้อง เขาเรียกเห็ดอะไร ไม่ใช่เห็ดกระด้างใช่ไหมครับ อ่ะอย่างเดียวกันเนาะ อ๋อ เนี่ยหากินยากนะครับเนี่ยถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละสี่สิบบาทอ่ะ ใช่ปะยี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
อ๋อเป็นโลก็มีแต่มันจะเยอะไปอันนี้มันจะเหนียวนะถ้าใครไม่เคยกินนี่
เอานี่ไปเลยเล็กๆนี่ทำไมล่ะ กินกับเรียว
อันนี้มันอย่างเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ก็พอแล้วไม่มีใครกินด้วยครับ อันนี้ขนบุบคนถ่ายนี่โบราณน่าดูเลย นะครับ เอออันนี้ก็จะเป็น อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดตอ อืมครับ ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ฮะเอาไว้เจอกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะไปชมกันตรงไหนเราคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ